คืนนั้นฝนตกหนัก คู่รักหนุ่มสาวชื่อแอนกับเดชตัดสินใจเข้าพักที่โรงแรมเก่าแก่ โรงแรมนี้ตั้งอยู่ในมุมเงียบสงบของเมือง พนักงานต้อนรับมีใบหน้าซีดเซียวและสายตาเย็นชา เขาให้กุญแจห้องหมายเลข 237 แก่ทั้งคู่ แอนรู้สึกเย็นเยือกเมื่อตอนจับกุญแจนั้น ห้องพักนั้นดูเก่าแก่และมืดมน เตียงไม้ใหญ่มีผ้าคลุมสีซีดขาดวิ่น ในห้องมีกลิ่นอับเหมือนกับไม่ได้ใช้งานมานาน เดชพยายามทำให้แอนรู้สึกดีขึ้นโดยเปิดโทรทัศน์ แต่โทรทัศน์กลับไม่มีสัญญาณ พวกเขาจึงนั่งคุยกันเกี่ยวกับคลิปนี้ ทันใดนั้น แอนเห็นเงาดำวูบผ่านกระจก เธอคิดว่าอาจเป็นเพียงจินตนาการ แต่เดชก็เห็นเหมือนกัน พวกเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แอนตัดสินใจไปอาบน้ำเพื่อคลายเครียด ขณะอาบน้ำ เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากห้องน้ำข้างๆ เสียงนั้นฟังดูเหมือนเป็นเสียงเด็ก แอนรู้สึกกลัวมาก แต่เธอพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงจินตนาการ เมื่อเธอออกมาจากห้องน้ำ เดชบอกว่าได้ยินเสียงเคาะประตู แต่เมื่อเปิดไปก็ไม่มีใครอยู่ ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจทั้งคู่ พวกเขาตัดสินใจจะเข้านอนเร็วขึ้น แต่แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงมาจากใต้เตียง เดชตัดสินใจลุกไปดู แต่ก็ไม่พบอะไร เขาพยายามตอบแอนว่าคงเป็นเสียงลม แต่แอนรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คืนแรกผ่านไปด้วยความหวาดกลัว ทั้งคู่ตัดสินใจจะเช็คเอาท์ในวันรุ่งขึ้น แต่เช้าวันต่อมา พนักงานต้อนรับบอกว่าพวกเขาไม่สามารถออกจากโรงแรมได้ เพราะพายุฝนยังคงตกหนัก พวกเขาจึงต้องอยู่ที่นั่นอีกคืน ความหวาดกลัวในใจเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เมื่อคืนที่สองมาถึง คืนนี้แอนกับเดชนอนไม่หลับ เสียงกระซิบและเงาดำยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง แอนตัดสินใจจะหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมนี้ เธอใช้โทรศัพท์มือถือค้นหาข้อมูล และพบว่าโรงแรมนี้เคยเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น มีคู่รักถูกฆ่าในห้องพักหมายเลข 237 แอนรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น เธอเล่าให้เดชฟัง เดชพยายามจะไม่ตื่นตระหนก เขาบอกให้แอนสงบสติอารมณ์ แต่เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังมาจากตู้เสื้อผ้า เดชตัดสินใจลุกไปเปิดตู้เสื้อผ้า แต่ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น ทั้งคู่รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้าดูพวกเขา แอนเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว เดชพยายามปลอบเธอ เขาตัดสินใจจะไปคุยกับพนักงานต้อนรับ แต่เมื่อไปถึงล็อบบี้ พนักงานต้อนรับกลับหายตัวไป มีเพียงความเงียบวังเวงในล็อบบี้ เดชเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่ถูกต้อง เขาตัดสินใจกลับมาที่ห้อง แต่แอนก็หายตัวไป เดชตื่นตระหนกและเรียกชื่อแอน แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เขาเริ่มค้นหาทั่วห้อง แต่ไม่พบอะไร ทันใดนั้น เดชเห็นเงาดำวูบผ่านกระจก เขารู้สึกหวาดกลัวจนไม่สามารถขยับตัวได้ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง เดชเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย เขาพยายามหาทางออกจากห้อง แต่ประตูกลับล็อกจากภายนอก เขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรง เดชตัดสินใจปีนหน้าต่างเพื่อออกไปขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อเขาปีนออกไป เขากลับพบว่าตัวเองอยู่ในห้องเดิม ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร เขาก็ไม่สามารถหนีออกจากห้องนั้นได้ เสียงกระซิบยังคงดังก้องในหู และเงาดำยังคงวนเวียนอยู่รอบๆ เดชเริ่มรู้สึกถึงความสิ้นหวัง แอนกลับมาในห้อง แต่เธอดูเปลี่ยนไป ใบหน้าของแอนซีดเซียวและตาเป็นวงกลมดำ เดชรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แอน เขาพยายามหนีจากเธอ แต่แอนกลับเดินเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง อยู่กับเราตลอดไป เดชพยายามหนีจากแอน แต่เธอกลับเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ถ่ายออกมาจากตัวเธอ เดชตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน แอนเริ่มพูดด้วยเสียงที่ไม่เหมือนเสียงของเธอ เสียงนั้นแหบแห้งและเยือกเย็น เราอยู่ที่นี่ ตลอดไป เดชรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกดึงเข้าสู่ความมืด เขาพยายามต้านทาน แต่แรงนั้นกลับแข็งแกร่งเกินไป ในที่สุดเขาก็ถูกดึงเข้าสู่ความมืด เขารู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในหลุมลึก เมื่อเดชตื่นขึ้นมา เขาพบว่าตัวเองอยู่ในห้องเดิม แต่ครั้งนี้ ห้องนั้นเต็มไปด้วยเลือดและคราบสกปรก แอนหายไป เดชเริ่มเดินสำรวจห้อง และพบกับรูปภาพเก่าแก่บนผนัง รูปนั้นเป็นรูปของคู่รักที่ถูกฆ่าในห้องนี้ ใบหน้าของพวกเขาเหมือนกับเดชและแอน เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เดชพยายามหาทางออกจากห้อง แต่ทุกประตูและหน้าต่างกลับถูกล็อก เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังติดอยู่ในเขาวงกต ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงร้องของแอนดังมาจากห้องข้างๆ เดชตัดสินใจตามเสียงนั้นไป แต่เมื่อเขาเปิดประตู เขากลับพบว่าตัวเองอยู่ในห้องเดิมอีกครั้ง เสียงกระซิบกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง เธอไม่สามารถหนีจากเราได้ เดชเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังเสียสติ เขาตัดสินใจเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเริ่มพูดคุยกับเสียงกระซิบนั้น เธอต้องการอะไรจากเรา เสียงนั้นตอบกลับด้วยเสียงเยือกเย็น เราอยากได้ความรัก ความทรงจำ ชีวิต เดชรู้สึกถึงความกลัวที่ก่อตัวขึ้นในใจ เขาพยายามหาทางต่อรอง ถ้าฉันให้สิ่งที่เธอต้องการ เธอจะปล่อยเราไปไหม เสียงนั้นเงียบลงชั่วครู่ ก่อนจะตอบกลับ เราจะพิจารณา เดชรู้สึกถึงความหวังเล็กๆ เขาพยายามหาทางออกจากสถานการณ์นี้ ทันใดนั้น ประตูห้องกลับเปิดออกเอง เดชตัดสินใจเดินออกไป และพบว่าตัวเองอยู่ในล็อบบี้ของโรงแรม เขาเห็นแอนนั่งอยู่บนโซฟา แอนหันมามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เดชรีบวิ่งเข้าไปหาเธอ และกอดเธอแน่น พวกเขาตัดสินใจจะออกจากโรงแรมนี้ทันที แต่เมื่อพวกเขาเดินออกจากโรงแรม พวกเขาพบว่าตัวเองกลับมายืนอยู่ในล็อบบี้อีกครั้ง เดชกับแอนรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่เพิ่มขึ้น พวกเขาติดอยู่ในวงกตที่ไม่มีทางออก แอนเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว เดชพยายามปลอบเธอ เขาบอกว่าเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ ทั้งคู่ตัดสินใจสำรวจโรงแรมต่อ พวกเขาเดินไปที่ชั้นบน พบว่าทุกประตูถูกล็อก เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เธอไม่สามารถหนีเราได้ เดชพยายามเพิกเฉยต่อเสียงนั้น เขาเดินต่อไปจนถึงห้องเก็บของ เมื่อเปิดประตู พวกเขาพบกับภาพถ่ายเก่าๆของคู่รักที่เคยเข้าพัก ทุกคู่ถูกฆ่าในลักษณะเดียวกัน เดชเริ่มเข้าใจว่าโรงแรมนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ธรรมดา เขาพยายามค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์เหล่านี้ แอนสังเกตเห็นรูปถ่ายหนึ่งที่ดูเหมือนกับเดช แต่ภาพนั้นเก่าแก่กว่า100 ปี เธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาที่ไม่เคยรู้ เดชเองก็ตกใจ เขารู้สึกว่าตัวเองเคยอยู่ที่นี่มาก่อน เขาพยายามระลึกถึงความทรงจำเก่าๆ และเริ่มเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีต เขาเห็นภาพของคู่รักที่ถูกฆ่า และพบว่าตัวเองเป็นหนึ่งในนั้น เดชเริ่มเข้าใจว่าเขาถูกผูกพันกับโรงแรมนี้ เสียงกระซิบกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง เธอเป็นส่วนหนึ่งของเรา เดชรู้สึกถึงความกลัวที่ล้นหลาม แอนเริ่มสับสนและตกใจ เธอพยายามหาทางออกจากสถานการณ์นี้ เดชบอกว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความจริง เขาตัดสินใจกลับไปที่ห้องหมายเลข 237 เมื่อเขาเปิดประตู เขาพบกับตัวเองในอดีต ภาพของเดชในอดีตนั่งอยู่บนเตียง และยิ้มให้เขา ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เดชรู้สึกถึงความกลัวและความเข้าใจที่ก่อตัวขึ้น เขาตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริงนี้ เขาเดินเข้าไปในห้อง และปิดประตู แอนร้องไห้และพยายามหาทางช่วยเขา แต่ประตูกลับล็อกจากภายใน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างกลับสู่จุดเริ่มต้น แอนรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง เธอพยายามเรียกชื่อเดช แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เธอรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจบลง ในที่สุด ประตูห้องเปิดออก แอนเห็นเดชยืนอยู่ที่นั่น แต่เขาดูเปลี่ยนไป ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงบ เขาบอกว่าเขาเข้าใจทุกอย่างแล้ว พวกเขาจะอยู่ที่นี่ตลอดไป แอนรู้สึกถึงความเศร้าและความยอมรับ ทั้งคู่เดินเข้าไปในห้องหมายเลข 237 และประตูปิดลง เสียงกระซิบเงียบลง ความเงียบสงบกลับคืนมาในโรงแรม แต่พวกเขารู้ว่า พวกเขาจะอยู่ที่นี่ตลอดไป